แหละ
ธรรมชาติแล้วบัดนี้ได้
สารสกัดจากขี้งัวโดยตรงเลยตัวนี้ งามพี่น้องงามงามโอ้ตัวนี้ ตัวนี้นี่ ผักอันนี้นี่ใส่อัน ขี้งัวขี้ควายธรรมดาเด้บ่นี่
แม่น
โอ้เขียวงามคักอีตัวนี้เนาะ
ว่าทำ
อืมปลูกปลูกบักเพชรอันนี้เป็นผักเนาะ ปลูกใส่บุญแล้วนี่เนาะ
หอมร่วม
อ่ะกราบสวัสดีสบายดีพี่น้องฝั่งไทยบ่ว่าจะเป็นฝั่งลาวนำพี่น้องไงกราบสบายดีแหละขอบมุกขอบคุณเบิดทุกผู้ทุกคนที่กดเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้บ่าวลอยเนาะกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนให้บ่าว LOYKHAM วันนี้บ่าว LOYKHAM จะลงมาเยี่ยมยามทำข่าวอ้ายเด็ดหนองเฮือทองเนาะพี่น้องเนาะเมืองไซบุรีแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ยตอนนี้เนาะอยู่ในภาพบรรยากาศอ่าหน้าเฮือนเพิ่นพี่น้องเอ้ยบ่าวลอยจะไปถามข่าวคราวของเพิ่นเนาะเพิ่นอยู่จังไดกินจังไดแต่ละมื้อเฮ็ดเวียกหยังเนาะเอาไปเบิ่งกันเลยพี่น้องเอ้ยสบายดีสบายดีเอฟ
สบายดี สบายดี
ซี เนาะอ่าบ่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Fanpage บ่าว LOYKHAM เนาะที่เขามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่าว LOYKHAM ลงมาเยี่ยมยามถามข่าวอ่าอาจารย์เด็ดเนาะเพิ่นเป็นนักฮ้องอ่านักฮ้องในสังกัดของอาจารย์ณัฐนิพนธ์เนาะบ่าวลอยก็เลยได้โอกาสมาอ่าตั้งแต่ไทยพี่น้องเอ้ยก็เลยได้ลงมาเนาะเยี่ยมยามถามข่าวเพิ่นอยู่บ้านหนองกระทองเนาะเมืองไซบุรีแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ยบ้านใกล้ๆกันนี่เลยเนาะขี่รถกลับมาถึงยี่สิบนาทีดอกแป๊บเดียวก็ฮอดเนาะ
แม่นแม่น
วันนี้เนาะบ่าว LOYKHAM จะมาถามข่าวข่าวเพิ่นเนาะแต่ละมื้อเพิ่นเฮ็ดหยังเพิ่นไปไสไปทำมาหากินหยังแต่ละมื้อเนาะเอาสบายดีอาจารย์เอ้ย
อืม
เอามื้อนี้อาจารย์บ่ได้ไปทางไหนบ่มื้อนี้
สบายดี บ่ได้ไปมื้อนี้
เออ
อยู่บ้าน
อยู่บ้าน
อืม
ไปกินดองเขา
กินดองเขาแล้วก็มาเช่าอยู่เรือนนี้
เออ
แล้วก็ตอนแลงมาก็สิไป ขายมัน
อืม
ตามภาษา
ชาวไร่ชาวนาเนาะ
ชาวไร่ชาวนา
เออชาวสวน
ชาวสวน
เออเวียกเฮือนนี่เฮ็ดมันบ่แต่ละมื้อ
มัน
อืม
แล้วก็ลง
กลแล้วนะบ่มัน
ยังบ่ทันแล้วแหล้ว
โอ้ได้จักล้านนะอาจารย์
โอ้ก็ได้เป็นสิบกว่าล้านน่ะเด้
โอ้
ปีนี้
ได้หลายเติบได้พี่น้องก็บ่แม่นธรรมดาเลยก็บ่ประมาทเนาะอาชีพไผอาชีพมันพี่น้องเอ้ยผู้ลางคนก็เฮ็ดนาข้าวผู้ลางคนก็ปลูกหมอกปลูกมันไปผู้ลางคนก็เฮ็ดน้ำอ้อยเนาะส่งเข้าโรงงานเนาะก็ได้หลายเออ
บ้านเฮามันก็พัฒนาหลายเด้
เออ
มี บ่อนซื้อมันมีบ่อน
เออ
ขายข้าวเด้
เอาไปขายใส่มันเนี่ย
ขายอ้อยก็มีอยู่เมืองไชยบุรี
เออเอาออกเมืองกันไชยบุรีบ่
อยู่ไชยบุรี
เออแต่ว่ามันนี่แมลงนี่สิไปขายทางไหนนี่มัน
ไชยบุรีพู้นแหละ
เออออกไชยบุรีพุ่น
ไชยบุรี
เออเอาใส่รถใหญ่ไปเนาะเออก็ยังขายก็เป็นมีรถใหญ่เนาะ
พอได้ ใช้จ่ายครอบครัวแหละ
เออเออเอามื้อนี้อยู่ผู้เดียวบ่ลูกเมียทางไหนเบิด
ผู้เดียวลูกเมียก็ไปพุ่นแหละ ไปดินเนี่ย
เอออยู่ใกล้ๆเออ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 
นำพี่น้องบ่อยู่ดี
แต่ละมื้อนี่เฮ็ดหยังแหน่นี่ไปทางไหนแหน่แต่ละมื้อนี่ชีวิตเจ้า
หลายแนวแล้วเฮ็ด เพราะว่ามันยังสู้ชนได้เลยนี่
โอ้ แม่นไผก็สู้ชนคือกันพี่น้องเอ้ย
<laughs> อันเออ ไปเกี่ยวหญ้าตื่นมาให้งัว
เออ เออเกี่ยวหญ้านำ
ไปสายก็ไปปัดมัน
อืม
ปัดก็บ่ได้หลายแล้วปัดแต่วันอาทิตย์วันเสาร์ผู้ได้ลูกซอยเนาะ
อืม มัน
ชีวิตการเป็นอยู่
มันนี่มันมันนี่ กะว่าได้สิได้จักรถมันนี่ไปมื้อมื้อแลงนี่
ไป ให้แต่โดดเดียวนั่นแหละ
เออ
ปัดบ่หลายยันฝนตกห่ำ
เออช่วงนี้
บ่อยากเห็นราคาเพิ่นก็ลงราคาอีก
ฝนกำลังลงเนาะ ช่วงนี้เนาะ
อันผู้เพิ่นรับซื้อ
เออ เอ้า ได้อันโลเท่าใดจาน
โลหนึ่งสี่พัน สี่พันเลยนี่เพิ่นลงมา
เออตะกี้เด้
แต่กี้สี่พัน สี่พันสี่
โอ้แสดงว่ามัน
สี่พันสาม สี่พันสี่ได้อยู่
ไผก็กดหลายแหละแสดงว่าราคาลด
ฝนตกฝนตกห่ำเด้
มันมันเริ่มหลายเด้ เออ
ก็เจ้าหลุดหลุด
เอ้าฝนตกห่ำมันคือหลุด
ตกห่ำมันเปียก
เออมันเปียกมัน
ความซื่นหลาย
เออ
แล่นไปเลยก็ได้ดีดอก
ๆ
ขายมันก็ได้
ปกตินี่ ไปเฮ็ดตั้งแต่มันเอ่อคือเห็นสวนผักสวนเบอร์เนี่ยอันปลูกหยังแหน่
สวนผักปลูกบักเพชร
เออเจ้าเจ้าว่าเป็นคนปลูก
ไอ้สิ แม่น เสียมันกุ้มครอบครัวบ่ให้ได้ซื้อ
เออ เออ
พริก
โอ้อยู่ง่ายกินง่ายพี่น้องเอ้ย
<laughs> เสี่ยวแบบ
สบายคนบ้านเฮาเนาะ
เสี่ยวแบบพอเพียง
อืมๆ สบายคนบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย เอาอย่าลืมนะพี่น้องเอ้ยสำหรับใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กดติดตามนำ เนาะเดี๋ยวไปเบิ่งอ่าพิธีพิธันของเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่แต่ละมื้อเนาะเดี๋ยวไปให้เพิ่นสาธิตเบิ่งว่าเพิ่นจะพาไปทางใดแหน่มื้อนี้เนาะเอาไปเบิ่งกันเลยพี่น้องเอ้ย เออ อันนี้ของเจ้าเบิดบ่ทั้งสองนี่
แม่นแล้ว
เออ ตัวนั้นก็แม่นบ่ตัวนั้น
แม่น
อืมอันนี้อันนี้แม่นดินจะเบิดบ่ตัวนี้นี่นี่
แม่นแหละ
แม่นอ้อมหัวนี่เบิดบ่
อ้อมหัวนี่นะนี่
เออตัวตัวข้างน่ะบ่แม่นบ่ตัวข้างน่ะ
อ่า
ฮะ
โมแมน
เออแม่นแต่โตเฮ็ดหัวเด้ลามขึ้นไปฮอดเทิงพุ่นบ่
ตัวเห็ดหัวนี่ แมนน่ะ
เออหลายเติบดินมันก็ได้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศอ้อมเฮือนเพิ่นพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็จะเป็นละมันพันมันเอาไว้เฮ็ดพันธุ์ละมันเนาะเนาะ
พันมันไว้ปลูกเลย
เออออกสวนพี่น้องเอ้ย เอา ไปเบิ่งตัวหน้าเลยเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดหยังอีกแต่ละมื้อพี่น้องเอ้ย อืมปลูกปลูกบักเพชรอันนี้เป็นผักเนาะ ปลูกใส่บุญแล้วนี่เนาะ
หอมร่วม
มื้อใดบุญน่ะมื้อใด
เดือนหกกูได้บุญ
เออ
ปีนี้เดือนหกได้ปีนี้ เอาซ่าดิ
เออเออ
เอาบุคือแต่เก่าเดือนห้าเพิ่นก็เอาแล้ว
เนาะ
ปีนี้
เพิ่นฮดผักพี่น้องเอ้ย จานเด็ดเพิ่น วิถีชีวิตเพิ่นอยู่แบบง่ายๆพี่น้องเอ้ยมีทุกอย่างพร้อมแล้วก็บ่อนทำมาหากินก็มี สบาย ให้มันกลุ่มลูกกลุ่มเต้า วิธีแบบบ้านนาบ้านนาตามชนบทบ้านนอกเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย
ธรรมศาสตร์
เออธรรมศาสตร์อยู่ง่ายกินง่ายบ่ได้ใส่ปุ๋ยพี่น้องเอ้ยเอา ฝุ่นขี้เป็ดขี้งัวใส่ก็งามบ้านเฮาสบายมีงัวมีควายเต็มอยู่ในบ้านเนาะ
ใส่ได้ใส่ปุ๋ย
เอ้ยคักคัก
สูตรอินทรีย์
อืม โอ้ งามพี่น้องเอ้ยงามงามเพิ่นหากระปลูกเนาะ หากระปลูกยังบ่ทันใหญ่นี่เด้ พอดีกะใส่พอดีบุญนะ พอดีบุญเรียบร้อยอันนี้ได้กิน
ได้กินแล้วบุญ
อืม
ยังสองเดือน
เดี๋ยว
จะฮอดได้บุญใหญ่
พันสิพาไปเบิ่ง บ่อนใดอีกเนาะมีบ่อนใดอีกเดี๋ยวบ่าวลอยจะ
นี่แหละ
นำไปถ่ายเบิ่งให้เบิ่งเนาะวิถีชีวิตเพิ่นพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งกันเลยพี่น้องเอ้ยมีหยังแหน่ โอ้ตัวนี้ ตัวนี้นี่ ผักอันนี้นี่ใส่อัน ขี้งัวขี้ควายธรรมดาเด้บ่นี่
แม่น
โอ้เขียวงามคักอีตัวนี้เนาะ
ตัวธรรมดา
เออมาอีกสวนนี่แห้งคักพี่น้องมีสองสวนใหญ่แล้วตัวนี้ โอ้ออกเพชร ถ้าเบิ่งกว่านี่ดกจนพูนก็เป็นแนวนี้ได้ เออมันปลูก ปลูกเองเลยปลูกกินพี่น้องเลย เต็มเลย สบายสบายเนาะซอยจุนี่แกบแกบแกบเลยได้นี่ โอ้มะเขือเทศมักเล่นพี่น้องเลยนี่
เล่นบ้านเฮา
เล่นบ้านเฮาปลูกธรรมชาติพี่น้องเลย บ่ได้ใส่เคมีดอกอยู่บ้านนอกบ้านนาเฮาปลูกกินเองเนาะปลูกธรรมชาติปุ๋ยอินทรีย์พี่น้องเลย นี่ดิ ปุ๋ยธรรมชาตินี่แหละ
ธรรมศาสตร์แท้บ้านเฮาได้
สารสกัดจากขี้งัวโดยตรงเลยตัวนี้ งามพี่น้องงามงาม โอ้อยู่ง่ายกินง่ายมีแท่งน้ำอีกนะ โอ้ยแท่งน้ำก็เห็ดสูงเลยโอ้ คักพี่น้องคักชีวิตอยู่ง่ายกินง่ายบ่าวร้อยคำก็หมักแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวได้โอกาสซะก่อนมีเงินมีคำสร้างครอบสร้างครัวขึ้นมา กะอยากเห็นแบบนี้แหละเนาะอยู่ไห่อยู่หน้าแบบธรรมดา ธรรมชาติธรรมชาติแบบ สบายเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศของเฮือนอาจารย์เดชเพิ่นเนาะ อ้ายฮักบ้านหนองเฮือทองพี่น้องเอ้ยบ่าว LOYKHAM ได้มาเยี่ยมยามตามข่าวถามข่าวถามข่าวเพิ่น เพิ่นอยู่จังไดกินจังไดชีวิตเพิ่นเนาะแต่ละมื้อก็แบบนี้เลยเนาะ ไปกลมัน อ่าฝนจากตกเพิ่นว่าก็เลยบ่ได้กล เลยหยุดไปก่อน ก็จะประมาณนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้บ่าว LOYKHAM ขอลาไปก่อนเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าบ่าว LOYKHAM จะนำเสนอคลิปใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าว LOYKHAM เด้อ สำหรับคลิปนี้บ่าว LOYKHAM ขอลาไปก่อนเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเอ้ย